สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิว เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ของ ของโครงการน่าจะอ่านว่า มิเกิล นะ ที่อยู่ตรงข้างๆ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ดูรถเซเว่นดี น่ารักมากเลยอะ เป็นรถไฟฟ้าไม่รู้ว่าเขาใช้คันนี้คือแบบขับส่งของหรือเปล่านะคะ เพิ่งเคยเห็นที่เซเว่นนี้เซเว่นแรกนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย พอดีพ่อคิดเขาไปมา แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย เซเว่นเนี้ยน่ารีวิวนะ เพราะว่าของกินน่ะมันเยอะมีหลากหลายนะคะ มีแบบบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นด้วย เอ๋ย มีส้มปอกให้ด้วย ยอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูก สี่สิบเจ็ดบาท มีแห้วด้วย <coughs> แห้วพร้อมทาน ยี่สิบห้าบาท <coughs> โอ้ <coughs> มีอกไก่ฉีก <coughs> นี่ อันนี้ก็เป็นอาหารคลีนไปอีก ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิ ฟักทองผัดอกไก่จ้า โอ้โห อ่า อันนี้จะเป็น อุ๊ย ข้าวหอมมันปูอกไก่ย่างจิ้มแจ่ว อ๋อ ตอนนี้มีโปร อันนี้เป็นกะเพรา อ๋อ ใครอยากกินคลีนก็กินได้เลยเนี่ย อ๋อ อันนี้จะว่าจะซื้อให้คีทอยู่ <coughs> เอาไปโรยใส่ไข่กระทะอร่อย <coughs> อืม อันนี้ อันนี้น่ากินนะ พินเน่พิงซอสแซลมอน หกสิบเก้าบาท <coughs> อันนี้เคยเห็นอยู่แล้วเนาะ อืม อันนี้ของของโปรด อันนี้ของโปรดชีสข้าวไก่ทอด <coughs> อุ๊ย มีอันนี้ อันนี้ไม่เคยเห็น ซุปโอเด้งทุกคน เออ สี่สิบห้าบาท นี่ <coughs> เอ้ย หมี่คลุกไม่เคยเห็นค่ะ หมี่คลุก ห้าสิบห้า ถ้ามี True Money ก็เหลือ สี่สิบเก้า เนาะ เอ้ย <coughs> ข้าวซอยลองกินแล้ว ก็ ก็โอเค แต่ก็รสชาติไม่ได้จัดมากขนาดนั้น <coughs> ห้าสิบเก้า <coughs> โอ้ย มันมีอะไร เออ เออ อุ๊ย อันนี้ไม่เคยเห็นอ่ะ บิบิมบับ อ๋อ มีบิบิมบับแล้วเหรอ เฮ้ย ชอบกิน แปดสิบเก้าบาท อ๋อ เก้าสิบแปด โห แรงเหมือนกันเนาะ อ๋อ อันนี้วันก่อนซื้อให้คีทไป เฮ้ย อันนี้อร่อยทุกคน นูเดิลต๊อก ชีสซี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้อร่อย สี่สิบเก้าบาทด้วย ถูก อ๋อ ไม่ไม่ บิบิมบับ สี่สิบเก้า อันนี้อะไร เพนเน่เนื้อสับ โอ้ย หนาวเว้ย <coughs> อืม อันนี้ทูน่าบัน ข้าวโพด เออ น่ารัก โอ้ย นี่ สีชมพูคืออะไรอ่ะ เฮ้ย กลิ่นนมวานิลา นมฮอกไกโด เฮ้ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ สี่ชิ้น ยี่สี่สิบสองบาทเนี่ย โอเค <laughs> เออ ชมพูไปเลยจ้ะ ไม่ใช่ไส้กรอกแดง ไส้กรอกชมพู แล้วก็อันนี้มาใหม่ <coughs> เหลือสามสิบบาท โรตีข้าวโพดอบชีส อันนี้มาใหม่ ยังไม่เคยลอง ช่วงนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะเนี่ย เหลือสามสิบบาท อันนี้เป็นอะไร เบอร์ริ ว้าย อันนี้คืออะไรอะ เบอริโต้ super rich อ๋อ เป็นเหมือนแบบ แป้งนานไหม แป้งนานห่อ อันนี้ก็เบอริโต้แฮมชีส อันนี้เป็น wrap ไส้กรอกซอสชีส อันนี้ก็เป็น wrap ไก่ทอด เฮ้ย wrap เยอะมาก เออ ที่นี่ wrap เยอะอะ สาขานี้คือแบบของกินแปลกๆเยอะ อยู่ดีก็เจอไส้กรอกชมพูและ wrap เยอะมาก อันนี้เต้าหู้ชีส เคยซื้อไปแล้วแบบคิดกินแค่ชิ้นสองชิ้นแล้วก็ไม่ชอบ อุ๊ย อันนี้น่ากิน โบโลน่าพริกทอด เออ ทำมาเป็นแบบเหมือนทอดมันเนาะ สามสิบสองบาท อุ๊ย หนาว แล้วอันนี้ใหญ่มาก ซุปเปอร์ชีสเบอร์เกอร์หมู สี่สิบห้าบาท เฮ้ย อันนี้ดิ อันใหม่แน่นอน แพนเค้กญี่ปุ่นครีมนม อ๋อ เป็นเหมือนไอ้นี่ไง fluffy แพนเค้ก อันนี้ต้องเอาไปอุ่น นี่ ต้องทำกับเครื่องทำแซนด์วิชเด้อ อันนี้มาใหม่ อันนี้โรตี อันนี้โรตีอีกแล้วค่ะ โรตีไส้ออมเล็ตและไส้กรอก หึ แต่ตัวแป้งเหมือนเป็นขนมปังเลยนะ งงๆ นี่ เฮ้ย ผสมไส้ช็อกโกแลตคิทแคท เอ้ย อันนี้ตัวใหม่ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ อาจจะเก่าแล้ว แต่ว่าไม่รู้สิ เราเพิ่งเคยเห็นนะทุกคน เออ ที่นี่มันแบบ มันมีอะไรแปลกๆเยอะเนาะ อันนี้เป็นธัญพืช ไข่และข้าวโพด อันนี้ อันนี้ครีมชีสโทสต์ อ๋อ อันนี้น่าจะออกหวานๆแน่นอน burn ด้วย เป็นชีส burn หน้าไหม้ด้วย เออ เจ๋งอ่ะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ สตรอเบอรี่ครีมชีส เฮ้ย มันจะมีครีมชีสอะไรอีกไหมอ่ะ ไหนดูข้างบนสิ ข้างบนเป็น chicken pocket อันนี้คืออะไร ไร้แผ่นขนมปัง คืออะไร ไส้กรอกชีสไร้แผ่นขนมปัง อันนี้ปลา เอ้ย เอ้ย น่ากินอ่ะ อันนี้เจ๋งว่ะ เออ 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 เจ๋งดี ไม่เคยเห็น <coughs> Amazing เนี่ย โอ๊ต คิทแคท ไข่ข้าวโพด ราคาโอเคด้วย ไม่แพง สามสิบสอง สามสิบเจ็ด สามสิบสอง ข้างล่างมีอะไรอีกไหม มีพิซซ่าหน้าซีฟู้ด สามสิบเก้าบาท เออ ชิ้นก็พอสมควรนะ เออ ดูดิ ดูจากหน้าตาแล้วดูน่ากิน อันนี้หน้าอะไร หน้าชีสเหรอ เอ้ย พิซซ่าก็เยอะ อันนี้หน้าชีส เขียวๆนี่อะไร ฮาวายเอียนแน่เลย จริงๆด้วย หน้าฮาวายเอียน <coughs> มีเหลือง เขียว แดง แดงหน้าอะไรจ๊ะ หน้าสุพรีม มีเหลือง เขียว แดง ฟ้า โอเค เออ ที่นี่เจ๋งอ่ะ มันจะมีอะไรที่เราแบบไม่เคยเห็นเนาะ เนี่ยพวกมักกะโรนีลาซานญ่าก็เยอะนะ พวกอบชีสอะ มีข้าวปั้นด้วย มีน้ำอะไรออกใหม่ไหม ไม่มี ขนมออกใหม่มีไหม ก็น่าจะไม่มี มีตรงโซนนั้นแหละ work สุดแล้ว เอ้ย เรามาเจอโซนขนมทุกคน อยู่ด้าน ด้านหลัง เออ เจอนี่ วาฟเฟิลครีมช็อกโกแลต ไม่น่ากิน ยี่สิบเก้าบาท อันนี้เหมือนเห็นที่ยามาซากินะคะ <coughs> อันนี้เป็นโมจิหยดน้ำ ยี่สิบห้าบาท อืม อันนี้เค้กโอริโอร้อยห้าสิบเฮ้ยมีที่ตัดให้ด้วย เออดีเนอะ เป็นแบบ happy birthday เพื่อนแบบเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบบาท อ่ะ พวกนี้เคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะ เป็น rainbow cake อะไรอย่างนี้ อันนี้ขนมปังเนยสด ช็อกโกแลต นี่น่ารัก โดนัท <laughs> แล้วก็มีทาร์ตช็อกโกแลตด้วย อันนี้เป็นชีสทาร์ต เออดีอ่ะ <coughs> อืม อันนี้มาใหม่ไหม โมจิ ไดฟุกุอูจิ มัทฉะครีม อันนี้กี่ลูก น่าจะสองลูก ยี่สิบห้าบาท อันนี้ช็อกโกแลต ไดฟุกุ ยี่สิบเจ็ด อ๋อ ถ้านามะช็อกโกแลตจะแพงกว่านะ แล้วก็อันนี้ถ้าดังโงะ ดังโงะ ไม้เดียวยี่สิบบาท ซอสถั่วแดง เออ อันนี้พ่อคิดชอบกิน อันนี้ก็ยี่สิบ อันนี้ซอสงาดำยี่สิบห้า เออ ไม่เคยเห็น อ้าว เหลืออันสุดท้ายจ้ะ แสดงว่ามันต้องอร่อยใช่ไหม <coughs> แล้วก็มีขนมไข่ นอกนั้นก็เคยเห็นหมดแล้วเนาะ <coughs> เปียกปูนดำ ไดฟุกุ หม้อแกงเผือกก็มา อันนี้น่ารักน้องเนย น้องเนยขายอะไร อ๋อ ไวท์พุดดิ้ง เออ นอกนั้นก็ปกติไม่มีอะไร อืม ก็มีอันนี้ไดฟุกุที่น่าลอง พวกเครื่องปรุงน้ำจิ้มสุกี้เยอะมากทุกคน อันนี้ อ่ะ อันนี้ย่างเกาหลี อ่ะ เอ็น เค อันนี้สุกี้โบราณ เต้าหู้ยี้ อ่ะ อ่ะ คุณนิด เยอะมาก เนี่ย อันนี้กวางตุ้ง นี่ พันท้าย อ่ะ ที่บ้านชอบกินอันนี้นะคะ เผ็ดดี พริกกะเหรี่ยง สุรีก็อร่อย เนี่ยดูดิ ดูซอสเขาดิ เกาหลี น้ำจิ้มหมูกระทะบาร์บีคิว น้ำยำ น้ำปลาร้า น้ำจิ้มพริกขั่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด เยอะมาก คือไม่ต้องไปห้าง มีเซเว่น แต่ต้องเป็นเซเว่นใหญ่อย่างนี้ด้วยนะ <coughs> อ่ะ อยากกินชาบูก็มีแบบซุปชาบูเข้มข้น อ่ะ หม่าล่าก็มี เห็นไหม เออ คือมันมีครบเนี่ย อันนี้กระเทียมดองก็มา แถวบ้านไม่มีนะ แบบมะนาวผงก็มี อันนี้อะไร เอ้ย อันนี้คืออะไรอะ ราเมงคิวชู เออ ราเมงคิวชูก็มีค่ะ เฮ้ย สุดยอด แล้วคือแบบเหมือนมีแบบผงปรุงให้ด้วยอ่ะ หกสิบเก้าบาท เออ อ่า อันนี้เส้นคูซูคิริ อันนี้เคยซื้อไปตอนเขาลดราคานะ ก็โอเค เส้นเขาจะนิ่มๆดีลูก <coughs> เยอะมาก ปลาร้าก็มีจ้ะ นี่ จะอยู่ข้างๆกับสุกี้ตี๋น้อยเลยนะคะ เซเว่นของมอกรุงเทพนะ โครงการมิเกิลนะทุกคน นี่ ใหญ่มาก ข้างในโครงการเขามีหลายร้านมากเลยอะ เข้าไปดูไหม อ่ะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า มีร้านขายยาด้วย <coughs> โอ้ย เสียงกระแหบ มีแบร์เฮาส์ด้วย ซื้อน้ำมาขวดหนึ่ง เจ็บคอ อุ้ยบ้านไร่กาแฟ เป็นรถฟู้ดทรัคน่ารัก <laughs> มีร้านสเต็ก โนบิชา ร้านเครป อ๋อเนี่ย มีโมชิโมชิด้วย เอ๋ย นี่ แล้วก็มีโรตีชาชัก มีชิกกี้ชิก มีร้านหมอฟัน อืม โอ้ไม่เคยเดินเข้ามาข้างในเลยอ่ะ เขาเขาเป็นเหมือน food court เลย แล้วก็มีแบบเกมด้วย <coughs> โอ้ มี food court ด้วยอ่ะ เอ้ยอาหารก็โอเคนะ ห้าสิบหกสิบ โอ้มองไม่เห็น <laughs> โทษค่ะ มีข้าวขาหมูด้วย เอ้ยไม่แพง สี่สิบห้าบาท อาหารเกาหลีก็ไม่แพง ห้าสิบห้าบาท โอ้ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบห้าสิบเอง อ๋อ ดีนะเนี่ย เนื้อก็เจ็ดสิบแปดสิบ ดีอ่ะ เอานี้ข้าวมันไก่ปิด มีข้าวแกง ก๋วยจั๊บญวนก็มี เออดีอ่ะ เออ มันกว้างๆโล่งๆดีอ่ะ ดูดิ เออ ดี แล้วก็มีร้านโอซาวะราเมง นี่ มีหมิงซื่อหมีซื่อ เออ ว่าแล้วก็ซื้อชาดีกว่า เนี่ยโดยรวมโครงการเขาก็ใหญ่ดีนะทุกคนก็มีครบเนาะ ในมิเกิลเนี่ยของ ข้างๆมอกรุงเทพนะคะ ที่จอดรถก็มีแล้วก็ข้างหน้าเป็น แมคโดนัลล์เนาะนู่น ก็ วันนี้ก็รีวิวง่ายๆเนาะ ก็เนี่ยแหละทุกคนมาเป็น คลิปสั้นๆก่อนนะคะ เพราะว่า <coughs> ก็ยังไม่หายดีเนาะไม่สบายนะคะ ก็เงียบไปเลยสิบกว่าวันไม่ได้ลง พอดีวันนี้มาหาหมอเนาะที่โรงพยาบาลแถวๆมอกรุงเทพนะคะ ภัทรธนบุรีเนาะก็เลยได้มาแวะตรงนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้น่าน่าทำคลิปเนาะเพราะว่า มันก็เป็นเวิร์กแบบนักศึกษามอกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ของก็มีเยอะแยะหลากหลายนะคะ แล้วก็เซเว่นน่ะ มีเยอะมีของเยอะกว่าแถวบ้านเราบางทีเราก็ไปเจออะไรที่แบบแถวบ้านเราไม่มีนะทุกคนก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะเผื่อแบบ เออใครนึกอยากจะลองก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ที่เซเว่นนะคะ วันนี้ก็มาเป็นรีวิวแค่เล็กๆน้อยๆเนาะ วันนี้ปาลาไปแล้วนะคะ หลายวันนี้จังเลย ยังมึนๆอยู่เลยเนี่ย เหมือนยาเริ่มออกฤทธิ์แล้วทุกคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อ้าวอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย